อ่าก็สวัสดีทุกท่านด้วยละกันนะ วันนี้เราก็อยู่ใน Return to Toilet Defense นะครับอ่าวันนี้ผมจะมารีวิวตัวที่น้องเขาส่งมาให้ผมรีวิวนะครับ ก็คือ Knife Titan Speakerguy นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะที่ส่งมาให้ผมรีวิวอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปหน่อยละกันนะ ก็คือน้องคนนี้นะครับ ชื่อตามนี้เลยนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดู damage ของไอ้เจ้าตัวนี้กันก่อนเลยละกัน อ่าตัวนี้ damage หนึ่งพันนะครับ อัพ max เจ็ดพันนะ DPS หนึ่งพัน อัพ max สามหมื่นห้าพันนะครับ cooldown หนึ่ง อัพ max ศูนย์จุดสองนะครับ range สามสิบ อัพ max หกสิบนะ โอเคอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้มันโหดหรือเปล่านะครับอ่าตัวเนี้ยมันหาได้จากในคลิปนะครับ แต่ว่าผมจำเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้แล้วมันเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เวลามันออกนะ แต่ว่าผม เล่นมาตั้งตั้งนานแล้วนะ คือกดมาตั้งนานคือก็ไม่ได้สักตัวเลย ไม่เคยได้ด้วย เห็นบอกว่าเห็นเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์มันก็เยอะอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวไอ้ตัวนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะว่ามัน โหดหรือเปล่าไป อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มมาเลยแล้วกันนะครับ ผมจะให้ ไอ้ตัวนี้กันบ้านไว้ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาวางเลย ก็คือวางใกล้ๆกันนะก็โมเดลเขาก็ประมาณนี้เลย ก็แอบคล้ายๆร่างนี้อยู่นะ แต่ว่าไม่เหมือนแต่ว่าคือโมเดลตัวมันใหญ่กว่านะ แล้วเออแต่ว่าปืนนี่คล้ายๆเลยคล้ายๆนะ แต่ว่าไม่เหมือน แต่ว่าเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์กลมๆนี่ใช่เลยเดี๋ยวเรามาดูข้อมูล status ก่อนนะเอาเอาเดี๋ยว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 ผมขอไม่กันบ้านสิไม่ค่อยไว้ใจไอ้สองตัวนี้เท่าไหร่โอเค เข้าบ้านแต่ว่าไม่ ไม่ตุยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูล status ก่อนนะครับ ตัวเนี้ย damage หนึ่งพันนะครับ cooldown หนึ่งนะ range สามสิบใช้เงินอัพขั้นต่อไป สองพันนะครับ โอเคเลเวลที่สองของเขาก็จะเพิ่มปืนมาหนึ่งกระบอกนะครับ โอ้เดี๋ยวผมขออัพ scientist ก่อนนะ คือจังหวะนี้ผมไม่ค่อยกล้าที่จะ auto นะ บางครั้งผมก็จะ auto แล้วก็หยุดไปเองอ่ามาดูเลเวลสอง damage สองพันห้านะครับ cooldown ศูนย์จุดห้านะ range สี่สิบนะครับ ใช้เงินอัพขั้นต่อไป ห้าพันนะ โอเคพอ โอเคเลเวลสามของเขาก็จะมีแกนกลางนะ ก็ มีสองวงด้วย วงในเนี่ยน่าจะเป็นวงที่มันใช้แกนกลางหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู status แพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย damage สามพันห้านะครับ cooldown ศูนย์จุดสามห้านะ range สี่สิบห้านะ ใช้เงินอัพขั้นต่อไปหมื่นหนึ่งนะ โอ้ไอ้จังหวะนี้ผมขอรอตังค์อีกสัก wave หนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็เราจะอัพเป็นขั้นที่สี่นะ โอเคเลเวลที่สี่ของเขาก็จะมี มีดาบ ใช่ แล้วก็จะ มีสามวงการโจมตีนะ วงในน่าจะเป็นใช้ดาบ ส่วนวงที่สองเนี่ยก็จะเป็นใช้เลเซอร์จากแกนกลางนะครับ ส่วนวงที่สามก็จะเป็นปืนนะ เออ แต่ถ้าที่ผมสังเกตนะ ก็คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวตีเดี่ยวนะ โอเค ขั้นต่อไปเนี่ยใช้หมื่นห้านะ Damage โดยรวมก็โอเคแหละ damage เจ็ดพัน cooldown ศูนย์จุดสอง นะ เลนหกสิบเออแต่ว่าขั้นเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะก็ต้องขอไปด้วย พอดีรีบอัพ รีบอัพไปหน่อยนึง เออแต่ว่าตัวเนี้ยผมว่ามัน ไม่โหดอะ ถ้ามันเป็นตัว เอ โอ อี มันมันก็จะโหดอะอันเนี้ยมันมีดีแค่ damage แรง คือแบบถ้ามันไปเจอพวก toilet เยอะๆมันจะอาจจะเคลียร์ไม่หมดไง อ่าแล้วตัวเนี้ยก็ใช้เงินอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ก็รวมค่าคอร์สแล้วก็รวมค่าอัพมันด้วยนะ อ่าตัวเนี้ยมันก็ประมาณนี้เลย อ่าเดี๋ยวเราก็สแปมวางสักนิดนึงแล้วกัน เออแต่ว่าตัวเนี้ยใช้เงินเยอะกว่า ยู ที ซี ยู ที ซี มันยังใช้น้อยกว่านี้นะ โอเคสแปมวางมันก็ได้อยู่แหละ โอ้แต่ว่า แพงมากอย่าไปใช้เลย เก็บสะสมพอ ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวเนี้ยเขาแก้บั๊กหรือยังอะ ไอ้บั๊กทำให้เกมค้างอะเพราะว่าผมก็เป็นอยู่นะ เวลาเพื่อนเอามาอะไรอย่างเงี้ย โอเคจะเห็นได้ว่าถ้ามันไม่มี เอ โอ อี ก็คือแบบ เคลียร์ค่อนข้างลำบากเลยตา damage แรงนะ ดี พี เอส แรง สามหมื่นห้าพัน เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกิจกันก่อนเลยแล้วกันนะมาดูกันว่าตัวเนี้ยมันจะ เล่นไหวหรือเปล่าถ้าไปเจอกริส อ่ะ ก็ ยังไม่ถึงเว็บกิจเลย คือแบบตัวมันหลุดมาถึงนี่แล้วอ่ะถึงโค้งนี้แล้วอันตรายมากเลย ผมก็จะวาง ยู ที เอส ช่วยแล้วกันแต่ว่าช่วยไม่เยอะ ส่วนใหญ่ผมก็จะวาง ใน ยู ที ซี เอ้ยไม่ใช่ ยู ที ซี ใน ยู ที เอส นะ โอเค แต่ว่าโมเดลมีด <laughs> ดูแปลกๆอ่ะเหมือนแบบ เหมือนมีดพลาสติกไงก็ไม่รู้ <laughs> ดูตลกดีนะแต่ว่าไม่เป็นไร หวังว่าอนาคตอาจจะปรับโมเดลหน้าเพราะว่าโมเดลดาบดูไม่ได้เลย สำหรับผมนะ แต่ส่วนอื่นผมไม่ติดนะครับ โอเคมาดูที่เว็บสี่สิบเก้าอ้าวกิจอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยแปลกมากเมื่อกี้ผมไม่เห็นกิจเลยนะ วันนี้ไงกิจ โอ้ตายเร็วมาก เออ ก็ไม่แย่นะเล่นตัวเนี้ยถ้ามีตัว เอ โอ อี คอยช่วยนิดนึงอ่ะ เออก็ก็ดีอยู่นะ อ่าไปห้าสิบแล้วก็ชิวๆแล้วกัน ก็ผ่านง่ายนะ แต่ว่าใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเลย ถ้าไม่มีตัว เอ แอล อี ช่วยผมไม่รู้ว่าผมจะผ่านได้หรือเปล่านะ อ่า คลิปรีวิวตัวมีดก็มีประมาณนี้แหละ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ถ้าใครอยากให้รีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกัน แต่ว่า <laughs> ตัวใหม่เนี่ยผมยังไม่รีวิวแล้วกัน เพราะว่าผมยังไม่ได้เลยตั้งแต่เปิดมาเนี่ย ก็คือดวงตัวเอง มันไม่ไหวเลย แต่ว่าตัวแดงตัวอื่นผมก็ได้มาบ้างนะ ได้มาประปราย อ่า ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย